Starberry.
สวัสดีค่ะ This is Gift and this is Miss Entertain.
Miss Entertain.
The time for report international entertainment still you can be sure of being fully satisfied with our news staff. เจอกันเย็นๆวันอาทิตย์นะคะ กับรายการ Starberry ช่วง Miss Entertain นะคะ วันนี้ก็ยังคงมีข่าวมาฝากกันเช่นเคยค่ะ เรามาเริ่มต้นที่ข่าวแรกกันดีกว่าค่ะ
Look at this picture. Do you know who is he or no she? Okay, she is Kristen Stewart and she looks so similar to Robert Pattinson. Now she dresses up as a boy in Jenny Lewis' new music video. Let's see her in Just One of the Guys MV. เรียกได้ว่าทั้งคริสเทน สจ๊วตและแอน แฮทเวย์ต่างก็เป็นนักแสดงชื่อดังของฮอลลีวูด แต่งานนี้ทั้งคู่กลับแปลงโฉมเป็นไอ้หนุ่มมาดกวนพร้อมเดินแบบลืมสวยในมิวสิกวิดีโอ Just One of the Guys ของ Jenny Lewis คริสเทน สจ๊วตนักแสดงสาววัย 24 ปี และแอน แฮทเวย์นักแสดงมากฝีมือวัย 31 ปี ได้พากันกอดคอแปลงโฉมเป็นไอ้หนุ่มมาดกวน เพื่อร่วมแสดงในมิวสิกวิดีโอตัวใหม่ของ Jenny Lewis อย่าง Just One of the Guys โดยทั้งคู่พากันใส่วิกใส่หมวก แถมติดหนวดบดบังใบหน้าสีสวย ที่สำคัญงานนี้ว่ากันว่าการแต่งตัวเป็นชายของคริสเทน สจ๊วตนั้น มีความคล้ายคลึงกับอดีตแฟนหนุ่มอย่างโรเบิร์ต แพตตินสันอีกด้วย เพลงนี้เปิดตัวมิวสิกวิดีโอด้วย MV ภาพลักษณ์สไตล์แอบบ้าซึ่งมีแรงบันดาลใจมาจากยุค 80 โดยมีเจนนี่เจ้าของเพลงยืนเด่นอยู่ด้านหน้าในชุดสีรุ้งสดใส และรายล้อมด้วยนักแสดงสาวที่อยู่ในชุดสีขาว พร้อมถือเครื่องดนตรีในมือ โดยคริสเทนถือกีตาร์แอนถือคีย์บอร์ดกีตาร์และยังมีบรีลาสันถือเบสร่วมแจมในมิวสิกวิดีโอด้วย โดยนอกจากมาดเท่ๆของทั้ง 3 สาวแล้ว พวกเธอยังเต้นแบบลืมสวยให้แฟนๆฮาไปกับลีลาท่าเต้นแบบกวนๆที่ต่างคนต่างงัดไม้เด็ดมาโชว์กันเต็มที่เลยทีเดียวค่ะ Single Just One of the Guys เป็นส่วนหนึ่งจากอัลบั้ม The Voyager ผลงานที่รอมายาวนานของ Jenny Lewis หลังห่างหายไปถึง 6 ปี โดยเชื่อกันว่าการเปิดตัวมิวสิกวิดีโอด้วยการดึงนักแสดงดังมาร่วมแสดงเช่นนี้ น่าจะเป็นการเรียกความสนใจให้งานเพลงของเธอได้ไม่น้อยเลยค่ะ Next, we are focusing on the royalty Duchess of Cambridge. Yes, she is Kate Middleton. The latest news from her childhood friends, Jessica Hay, confirmed to the HollywoodLife.com the royalty is currently pregnant with her second child. ต่อกันที่ราชวงศ์อังกฤษที่อาจจะมีข่าวดีอีกครั้ง เมื่อล่าสุดมีรายงานระบุว่าเจ้าหญิงแคทเธอรีนหรือดัชเชสแห่งเคมบริดจ์พระชายาของเจ้าชายวิลเลียมกำลังทรงตั้งครรภ์อีกครั้ง ซึ่งจะถือเป็นรัชทายาทที่สองของทั้งสองพระองค์สำหรับคนที่มาเปิดเผยข่าวนี้นั้นเป็นเจสสิก้าเฮ พระสหายของเจ้าหญิงแคทเธอรีนที่คบกับพระองค์มานาน โดยเจสสิก้ายืนยันกับ New Day สื่อของออสเตรเลียว่าเจ้าหญิงกำลังทรงพระครรภ์อยู่ และทั้งสองพระองค์ก็จะประกาศถึงเรื่องนี้อย่างเป็นทางการในอีกไม่กี่เดือนต่อจากนี้ คนที่ใกล้ชิดกับเคทกำลังพูดกันปากต่อปากว่าพระองค์กำลังทรงพระครรภ์ฉันได้ยินเรื่องนี้จากเพื่อนหลายคนของพวกเขา และทั้งสองพระองค์ก็คิดว่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในอีกไม่กี่สัปดาห์ต่อจากนี้เลย เจสสิก้ากล่าว นับได้ว่าเป็นการยืนยันของเจสสิก้าถือเป็นเรื่องที่มีน้ำหนักน่าเชื่อถือมากๆ เพราะเธอคือคนที่ออกมายืนยันอย่างดีว่าเจ้าหญิงเคททรงพระครรภ์ครั้งแรกเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2012 ซึ่งเป็นช่วงเวลาไม่นานหลังจากที่มีงานอภิเษกสมรสขึ้น ถึงแม้ข่าวลือเกี่ยวกับการทรงพระครรภ์ครั้งที่ 2 ของเจ้าหญิงเคทจะเป็นเพียงข่าวลือ แต่เจสสิก้าบอกว่ามีสัญญาณที่เห็นได้ชัดหลายอย่างที่บอกว่าพระองค์ทรงพระครรภ์อีกครั้ง อย่างเช่น การที่เจ้าหญิงทรงมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นอีกครั้ง เจสสิก้ายังกล่าวอีกว่าพระพักตร์ของเคทใหญ่ขึ้นเหมือนตอนที่ทรงพระครรภ์เจ้าชายจอร์จและพระองค์ก็ทรงเปลี่ยนพระเกศาด้วย ซึ่งอาจเป็นการทำเพื่อปกปิดบางอย่าง พระปางของพระองค์บวม และไม่ว่าจะไปออกงานที่ไหน พระองค์ก็มักจะสวมชุดที่ยาวเพื่อปกปิดพระนาภีของพระองค์ พระสหายสนิทของเจ้าหญิงเคทมั่นใจว่าทั้งสองพระองค์จะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่เหมือนกับตอนทรงพระครรภ์เจ้าชายจอร์จที่เจ้าหญิงเคททรงแสดงอาการแพ้ท้องออกมาอย่างเห็นได้ชัดจนต้องประกาศถึงข่าวดีในครั้งนั้น และตอนนี้ดูเหมือนว่าทั้งสองพระองค์ลดการทำพระราชกรณียกิจในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเช่นกัน จนดูเหมือนว่าเจ้าหญิงเคทอาจจะทรงพระครรภ์พระราชทายาทองค์ใหม่อยู่จริงๆก็ได้ค่ะ And the last news of this week, complete with the charitable star Angelina Jolie. She has been becoming the movie director, and the Universal Studios and Legendary Pictures released the trailer of her movie Unbroken. Let's see.
ปิดท้ายกันที่ภาพยนตร์เรื่องใหม่ที่ Universal Studio และ Legendary Pictures ได้เผยตัวอย่างหนังออกมาแล้วอย่าง Unbroken ผลงานการกำกับและอำนวยการสร้างโดย Angelina Jolie ซึ่งเป็น epic drama ติดตามชีวิตอันเหลือเชื่อของหลุยส์ แซมเพรินีฮีโร่สงครามและโอลิมปิกที่เพิ่งจากไปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาด้วยวัย 97 ปี Angelina Jolie เจ้าของรางวัลออสการ์ลงมือกำกับและอำนวยการสร้าง Unbroken หรือคนแกร่งหัวใจไม่ยอมแพ้ epic drama ที่ติดตามชีวิตอันเหลือเชื่อของหลุยส์ ลุยส์ แซมเพรินีรับบทโดยแจ็ค โอคอนเนลฮีโร่สงครามและโอลิมปิกผู้ที่รอดชีวิตจากการลอยอยู่บนแพนาน 47 วัน ร่วมกับลูกเรืออีก 2 คน หลังจากเหตุเครื่องบินตกในสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่ทำให้เขาเกือบเอาชีวิตไม่รอด แต่เขากลับถูกกองทัพเรือญี่ปุ่นจับตัวได้ และถูกส่งไปเป็นนักโทษในค่ายกักกัน ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ดัดแปลงจากหนังสือ bestseller ของ Laura Hillenbrand ผู้เขียน Seabiscuit An American Legend โดยเล่าเรื่องราวชีวิตอันเหลือเชื่อของแซมเพรินีที่ฝ่าฟันทั้งโอลิมปิกและสงครามโลกมาจนถึงอายุ 97 ปี จนกระทั่งบั้นปลายของชีวิต ผู้ที่แสดงร่วมกับแจ็คโอคอนเนลยังประกอบไปด้วยเกรซัน กาเลตเฮเลน
และจอห์น มาโกโร ในบทนักโทษร่วมค่ายกักกันที่พบมิตรภาพที่ไม่คาดฝันระหว่างถูกกักกัน และยังได้นักร้องชาวญี่ปุ่น มิยาบิ ทาคามาสะ อิชิฮาระ มารับบทมัตสึชิโร่ วาตานาเบะ ผู้คุมนักโทษขาโหด ที่นักโทษรู้จักกันในชื่อ The Bird โดยเรื่องนี้เป็นผลงานภาษาอังกฤษเรื่องแรกของเขาอีกด้วย Unbroken อำนวยการสร้างโดยโจลี่ร่วมกับแมทธิว แบร์จาก City by the Sea Erwin Stoff จาก The Day the Earth Stood Still และ Clayton Townsend จาก This is 40 และยังได้ทีมงานเบื้องหลังมากความสามารถอย่างผู้กำกับภาพโรเจอร์ ดีคีนจาก Skyfall ผู้ได้รับการเสนอชิง 10 รางวัลออสการ์มาร่วมงานนี้ด้วยค่ะ
And this is our international entertainment news. If you are not contented, you can see me again with me next week, Miss Entertain. But now the time is up. เวลาหมดแล้วนะคะอ่ะไม่ต้องอดใจไม่ต้องเสียใจไป อาทิตย์หน้าค่ะ ยังเจอกันอยู่นะคะ กับกิฟต์กับช่วง Miss Entertain กับการ Starberry นั่นเองค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Miss Entertain.
เห็นไหมล่ะคะว่าช่วง Miss Entertain นะคะ
ค่ะค่ะ
ข่าวเนี่ยดุเด็ดเผ็ดร้อนจริงๆนะคะ สมกับที่ Miss Gift เนี่ยเขากระซิบบอกเรามาเลย
ใช่แล้วค่ะ ทั้งเด็ดทั้งร้อนนะคะ แต่ว่าเสียดายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้ค่ะ เวลาของเราสามสาวเนี่ยหมดลงแล้วล่ะค่ะ
ก็อย่างที่บอกแหละค่ะสถานที่นี้นะคะยังคงอยู่ค่ะ ใครนะคะสามารถมาเที่ยวชมแล้วก็มาถ่ายรูปได้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวรับรองเลยว่าลูกกบเนี่ยมาแน่นอนเลยนะคะ แต่ว่าคนรู้ใจเนี่ยอาจจะต้องขอคิวเจมส์จิรายุนานนิดนึงนะคะเสียดาย
เสียดายจังเลยใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่านิชคุณกลับมาจากเกาหลีเมื่อไหร่นะคะ
ฮะ
ก็เตรียมกบจะพามาเที่ยวที่นี่
ค่ะ ตอนนี้เกาหลังไปก่อนนะคะคันเนี้ย
<laughs> ตอนนี้เกาหลังไปก่อนนะคะ แล้วก็เกาเองด้วย
ค่ะ เออ
นะคะอาจจะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เรานะคะก็ต้องหมดเวลาลงแล้วนั่นเองเนาะคุกกี้เนาะ
ใช่แล้วค่ะ อยากอัปเดตนะคะ ข่าวทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ ที่นี่ที่เดียวกับรายการ
สตรอเบอรี่
วันนี้เราสามคนลาไปแล้วนะคะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะอย่างที่ทราบว่าเราอยู่ที่ Art in Paradise นะคะ แต่ว่าเราอยากจะเที่ยวจุใจเดี๋ยวเราไปถามผู้รู้กันเลยดีกว่าไหมคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับ ชื่อบูนนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดของ Art in Paradise กรุงเทพครับ
โอ้โห อยากให้พี่บูลเล่านิดนึงค่ะว่า Art in Paradise ของเราเนี่ยมีความเป็นมาเป็นไป แล้วก็สถานที่ตรงไหนที่แบบโอ้โหเรียกว่าเป็นจุดไคลแม็กซ์เลยค่ะพี่บูล
Art in Paradise ความเป็นมาก็คือสืบเนื่องจากกระแสตอบรับที่พัทยาดีมาก
ค่ะ ค่ะ
และเราก็คิดว่าคนกรุงเทพหลายท่านก็อาจจะไม่อยากไปไกลถึงพัทยา เราก็เลยนำมาตั้งไว้ที่กรุงเทพ
ค่ะ
ครับ ส่วนจุดเด่นของโซนนี้ก็คือ
ค่ะ
จุดที่พวกน้องๆไปเล่นตรงปราสาทน้ำตกตรงเป็นโซนใช่ครับ
เหมือนตรงเหวนิดนึงใช่ไหมคะ
ตรงโซน nature กับโซนแฟนตาซีอันนั้นก็จะเป็นจุดเด่นของ Art in Paradise กรุงเทพครับเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง
ค่ะ
4 ทุ่มครับ ตั้งอยู่ที่ชั้น 4 ศูนย์การค้าเอสพลานาดรัชดานะครับ
ค่ะ เอาละค่ะ ก็ต้องบอกว่าต้องมากันเยอะๆนะคะ เพราะว่าเรา3คนเนี่ย confirm ว่าสวยมากๆเลยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่บูลด้วยขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Starberry.